ค่ะเลยเนี่ย
อืม
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะบ่ไปแปลงนั่นเด้เจวันนี้มาแปลงนี่ไอ้สามอยู่แปลงนั่นวันนี้จิพาถ้าเช้าๆอย่างเงี้ยนะคะ เราก็จะมาตื่นสายบ่ได้ตื่นสายได้ตื่นแต่ตี 5แล้ว แต่ว่าออกมาสาย เนื่องจาก ถ้าจะคิดเงินคิดกำไรอยู่นะคะอ่ะ ทุกเช้านะคะ ทุกเช้าของบ้านไร่ฟาร์มชมพูเนี่ยนะอันดับแรกเลยนะคะตะกี้นี่ฉีดฮอร์โมนไปแล้วนะคะให้ฮอร์โมน ฟักทองไปแล้วพอให้ฮอร์โมนเสร็จนะคะเนี่ยอันนี้นี่เก็บไว้ตั้งแต่ตี 5นะคะ ไปผสมเกสรฟักทองค่ะ แปลงนั่นเดี๋ยวให้เฮียสารเขาผสมแล้วเรามาผสมแปลงนี่กัน มาค่ะตามมา เดี๋ยวยีตำสมอีกนะวันนี้นั่นชุกแล้วลูกนั่น มะพร้าวอันนี้ต้องใส่ที่โบใส่น้ำหอมทันเสียอันนี้รู้สึกที่เป็นต้นใหญ่ มาเลยค่ะนี่มาซูมไกลเลย มาจี้ให้ดูนะคะ เวลาเองที่ผสมเกสรนะคะ อันเนี้ยคือดอกตัวผู้ ตัวผู้ที่เก็บเอาไว้ตั้งแต่ตี 5ดอกตัวผู้ตุ่มเกสรจะมีตุ่มเดียวนะคะ สังเกตง่ายๆเด้อตุ่มเดียวนะคะ ที่นี่ เราต้องเอาผสมกับดอกตัวเมียเจ ตัวเมียเนี่ยสังเกตเกสรเขาจะมี2 4 6ตุ่มเนี่ยเขาจะเป็นช่อของเขาอยู่ไงนะคะ เป็นช่ออยู่ไงสังเกตไหมเห็นไหมนี่ เวลาวิธีผสมนะคะมาดู นี่เด็ดมา ฉีกออกนะคะเนี่ยฉีกดอกออกเอาไปพัดอย่างอร่อยเลยเด้อเนี่ยนอกเรื่อง นี่นะคะเกสรนะ เอามาทาค่ะ เพราะว่าเวลาผึ่งเขาบินมาเนี่ยนะเขาก็ได้มาแค่ปลายเล็บเขานิดเดียวติดตีนเข้ามานิดเดียวมาใส่ให้เรานะคะ สังเกตไหมเนี่ยเห็นไหมสีเขาจะเปลี่ยนพอสีอันนี้เขาจะเหลืองอ่อน อันนี้เขาจะเหลืองเข้ม แต่ก็เองก็เสียบไว้อย่างงี้นะคะ ทำไมถึงเสียบไว้วันนี้ เสียบไว้เพื่อให้รู้ว่าดอกเนี่ย เรา จิ้มเกสรไปแล้วนะคะ เองก็จะเดินเดินเป็นแถวนะคะ เดี๋ยวจะหลง นี่มาอีกดอกหนึ่งเห็นไหมนี่ นะคะ เห็นผึ้งไหมเนี่ยผึ้งกับจีบินจากเกสรตัวผู้มาตัวเมียแต่ว่ามีนิดเดียวเห็นไหมเนี่ยรอยเขาเกาะมานิดเดียวถ้าซูมดูใกล้ๆจะเห็นนิดเดียวนะคะ เราก็ทำการช่วยนะคะ ช่วยพืชผสมเกสรนะคะเพราะว่าวิธีธรรมชาติทุกวันเนี่ย ผึ้งก็มีไม่เยอะแล้วมีน้อยนะคะเนี่ยเห็นไหมผึ้งเราก็จุ่มเลยจ้ะทานะคะ เห็นไหมพอนิดทาเนี่ยมันจะเกิดเกสรติดเห็นไหม สังเกตง่ายๆ ทำไมจีต้องผสมแต่เช้าวันนี้สายๆดอกคุบ การหลั่งสารของเขาเนี่ยจะหมดแล้วนะคะก็จิบติดแล้ว พอถ้าสายมันบ่ติด ดอกมันหุบ อีดอกอีหน่วยตรงเนี้ยนะคะ มันก็จีหล่นทิ้ง มันก็จีบ่ใหญ่นะคะ ตรงเนี้ย เราถึงช่วยเขาผสมเกสรนะ พอผสมเกสรแล้ว เขาผลิตสารออกมาทำให้ตัวนี้เจริญเติบโตนะคะ แต่ถ้าวันไหนเราผสมไม่ทันนะคะ ตัวนี้จีหลุดทิ้ง เราก็จะเสียทิ้งไปหนึ่งผลผลิตนะคะ รู้เรื่องเนาะ มานี่ เห็นไหมคะนี่อีกดอกหนึ่งนี่ เราก็จีไปอย่างเงี้ยนะคะ โอ้อยากเก็บยอดฟักทอง อัน ทำไมยังอยากเก็บยอดฟักทอง ผัดฟักทอง
ผัดน้ำมันหอย
เดี๋ยวต้องจัด เดี๋ยวต้องจัดนะคะ นี่นะคะ เห็นไหม ดอกสวยๆงามๆ ทาค่ะ เวลาเองทาลงไปนะคะ ทาไปเลยนะคะ ทาทั่วๆ เนี่ย เขาก็จะทำการผสมทับผสมพันธุ์ <laughs> นะ อ่ะ โอเคนะคะ นี่ เนี่ย เออ เนี่ย นี่คือวิธีการขั้นตอนการผสมดอกนะคะ ที่นี่นิดก็จะเดินไล่ไปนะคะ นี่แหละนะคะ นิดก็มาสาธิตให้ดูแล้วก็นะ แล้วเดี๋ยวสายๆหรืออะไรถ้านิดมีเวลานะ เมื่อวานนี่ว่าจะมาถ่าย <laughs> ช่วงค่ำให้ดูตำส้มตำอะไร มืดจ้ะ ตำจนมืดนะคะ เลยบ่ได้ถ่าย แต่วันเนี้ยจีมาถ่ายนะคะ นั่นอีเจแตกหน่วยหนึ่ง เดี๋ยววันเนี้ยจีมาถ่ายนะคะ จีตำส้มนะคะ ตำส้มขนมจีน เดี๋ยวจีมาถ่ายเด้อ งั้นวันนี้นิดขอตัวขออนุญาตนั่น เพราะกำลังฉีดวิตามิน บ่แม่นยาเด้นั่น บ่แม่นยาขาย บ่แม่นยาเด้ แต่เป็นวิตามิน อาหารของผักนะคะ โอเค นั่นแหละ วันนี้นิดขออนุญาตไปทำก่อน เดี๋ยวจะสายค่ะ แต่ที่ถ่ายก็จะไม่ทัน นิดก็เอาเคล็ดลับนะคะ มาแจกแบ่งปันเล็กน้อยนะคะ วันนี้นิดลาไปแล้ว ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ